สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ มาที่สวนนะครับ ตอนนี้ก็จะ 18 นาฬิกาแล้วนะครับ แต่ว่าแดดยังแรงอยู่ จะมาเก็บดอกกระเจียวครับ นี่เห็นไหมครับ ดอกกระเจียวเยอะแยะเลยนะครับ ที่สวนนะครับ กำลังบานนะครับ ปีนี้รกหน่อยนะครับ ไม่มีเวลาทำสวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดอกกระเจียวก็บานทิ้งเยอะเลยนะครับ มาเก็บไม่ทันนะครับ วันนี้ก็เลยเสียดายดอกก็เลยจะมาหาเก็บดอกกระเจียวครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ไม่ใช่ดอกกระเจียวป่านะครับ ไม่เผ็ดไม่เฟื่อนนี่ ดอกแบบนี้มันแก่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องดึงทิ้งด้วยนะครับ ถ้าไม่ดึงเนี่ย ไม่เอาดอกที่แก่ๆพวกนี้ออก ดอกใหม่ก็จะไม่เกิดมานะครับ นะครับ นี่คือบริเวณแปลงดอกกระเจียวนะครับ นะครับ เราปลูกไว้เป็นปีที่3แล้วนะครับนี่ครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เราจะหาเก็บแต่ดอกตูมนะครับ นี่นะ นี่เห็นแล้วนะครับ ดอกตูม นี่ครับ นี่ ดอกตูมนะครับ เวลาเราเก็บเราก็จะโยกโยกนะครับ เนี่ยเพื่อเราจะได้โคนยาวๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ก้านมันจะกรอบหวานนะครับ นี่ครับ นี่เราจะเอาแต่ดอกตูมๆแบบนี้ครับ นี่ครับ จับโยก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 แล้วก็ดึงขึ้นครับนี่ เราเอาไปทำกินได้หลายอย่างนะครับ เอาไปแกงส้มก็ได้ เอาไปผัดก็ได้ เอาไปนึ่งก็ได้นะครับ กินกับน้ำพริกกินสดๆก็ได้นะครับ กินกับ ส้มตำนะครับ ได้หมดครับ นะครับ เราจะเอาแต่ดอกตุ้มๆนี่ นี่ครับ ดอกตูมๆ นี่ครับนี่ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง เดี๋ยวจะพาชมนะครับ อันนี้ก็จะเก็บ เราต้องดึงเอาใบประกบข้างด้วยนะครับ ถ้าใบไม่ประกบข้างนี่ เราจะได้สั้นครับ นี่ครับ เราก็จะได้ยอดยาวๆ นี่ครับ เราก็จะดึงเนี้ยนะครับนี่ ครับ ก็จะหาแต่ดอกนี่ครับ แบบนี้กำลังกินเลยนะครับ ดอกตุมๆครับ เอาไป ชุบแป้งทอดก็ได้นะครับ เอาไปนึ่ง นี่ครับนี่เห็นไหมครับนี่ นึ่งกินกับน้ำพริกครับ อันนี้มันจะคนละพันธุ์กันกับที่ อยู่ตามป่าตามโคกนะครับ นี่ครับ ปลูกง่ายนะครับ ปลูกครั้งเดียว นะครับ มีกินตลอดเลยนะครับ เราไม่ต้องไปปลูกหลายครั้งแค่แต่ละปีเนี่ยเราก็จะถอนหญ้าให้มันแค่นั้นเอง นะครับ ถอนหญ้า อันนี้ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ 100% เลย นี่หนึ่งดอก นั่นไงหนึ่งดอก ดอกตูมๆครับเห็นไหม นี่ครับ เราจะเอาแต่ดอกอ่อนๆแบบนี้นะครับนี่ ครับ ที่สวนของพ่อพงเอง นี่ไงดอกหนึ่งนี่ นี่เห็นไหมคือเราก็จะได้ก้านยาวๆอย่างเงี้ยครับ ฝั่งนี้ก็เยอะครับ เดี๋ยวพ่อพงจะพาชมนะครับ พาชมไปแปลงอื่นนะครับ นี่พาเลาะชมแปลง ดอกกระเจียวนะครับนี่ ครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ อยู่ทางนู้นก็มีเยอะครับ สวนมันรกครับ ไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ช่วงฝนมานี่ไม่ได้ตัดหญ้าเลย นี่ครับ อยู่ตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับแปลงดอกกระเจียวเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินครับ นี่ จะพามาชม ที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ ดอกกระเจียวกลางสวน ครับ นี่นะครับนี่ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินครับ อันนี้อยู่กลางสวนนะครับ นี่ยาวไปจนสุดนู่นเลย จะมีดอกกระเจียวอยู่ นะครับสองข้างทางเลยนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ระหว่างแก้วมังกร นะครับ แก้วมังกรก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เห็นไหมเป็นลูกแดงๆนี่ครับ นี่ดอกกระเจียวนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา มีหมดเลยครับ นี่ครับ ยาวไปจนสุดนู่นแหละครับนี่คือดอกกระเจียว ครับ เดี๋ยวจะพากลับมาทางนี้ครับ นี่ครับ นี่แก้วมังกรเห็นไหมครับเนี่ยสุกแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะตัดแก้วมังกรไปด้วยนะครับ ที่ลูกที่แดงๆเนี่ยนะครับ ที่สุกแล้วก็มีที่กำลังบานออกมาใหม่ก็มีนะครับนี่แก้วมังกร รับรองนะครับ ที่สวนของพ่อพงเนี่ยไม่ใช้สารเคมี 100% แน่นอน นะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ นี่แหละครับ นี่ดอก นี่พาชมแล้วก็ต่อไปก็เดี๋ยวจะไปช่วยคนเก็บนะครับ จะได้ไม่ค่ำนะครับ ตอนนี้ตะวันเริ่มจะตกดินแล้วครับ มันจะค่ำก่อน ประมาณนี้ก็จะ 18 นาฬิกาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวนี้ 18 นาฬิกาก็ไม่ค่ำนะครับ นี่ครับ นี่จะพา ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่สองดอกครับนี่ อันนี้สองดอกเนี่ยขนาดนี้เลยครับกำลังกินเลยครับนี่ กำลังโอเคเลย เดี๋ยวจะพาไป ดูคนที่เก็บอยู่ตอนนี้เก็บได้เยอะหรือยัง นี่ครับ จะเป็นสวนผสมผสานนะครับ สวน นี่ครับปลอดสารมะนาวก็ดก ครับ นี่ครับกับอินทผลัม อันนี้มันเบอรี่ครับ นี่เดี๋ยวจะพาไป ดู นี่ นี่ครับนี่เห็นไหม นี่ครับ มาชมที่เก็บไปแล้ว นี่ไง ครับ นี่แหละครับคือดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ สวนพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ปลูกครั้งเดียวมีกินตลอดนะครับ อันนี้เราเก็บกินไปจนหมดฤดูฝนนั่นแหละครับ เมื่อไหร่ไม่หมดฤดูฝนนี่ก็ เรายังมีดอกกระเจียวได้ กินไปตลอดนะครับ พอหมดฤดูฝนแล้วต้นมันก็จะตายนะครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ